โอ้โห กวักมรกตของน้าเล็กที่ชำไว้ฮะนะ จากต้นที่เน่านะก็แบ่งออกเป็นหลายอย่างนะเป็นทั้ง ชำโคน ชำใบ นะ ชำกิ่งและชำกิ่งกับน้ำด้วยนะ เราค่อยมาดูกันว่า ผลจะออกมาเป็นยังไง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาอัปเดตนะ การชำ กวักมรกตของน้าเล็กที่ ชำไว้ประมาณสักสามเดือนครึ่งแล้วนะคือ ต้นแม่เขามันมันเน่านะก็เลย แยกออกมาชำนะ ก็ชำเป็นชำโคนนะแล้วก็ชำใบแล้วก็ชำกิ่ง นะ ชำโคนเนี่ยชำลงในดินนะชำใบก็ชำลงในดิน ส่วนชำกิ่งน้าเล็กชำไว้ในน้ำนะ สามเดือนผ่านไป อ่ะอัปเดตกันหน่อยฮะนะน้าเล็ก ชำ กวักมรกตไว้ประมาณสักสามเดือนครึ่งนะ ก็มีทั้งชำด้วยใบนะเนี่ยใบธรรมดาเนี่ยเอาชำไปเลยนะ แล้วก็ ชำด้วยโคนที่เน่านะฮะเนี่ยชำด้วยโคนเนี่ย มันใบเน่าหมดเลยน้าเล็กก็เลยเอาโคนมาชำนะ แล้วอีกส่วนหนึ่ง นี่ อีกส่วนหนึ่งน้าเล็กก็ แช่น้ำ ตัดกิ่งแช่น้ำนะ ก็ยังใบสดอยู่นะเดี๋ยวมาดูกันฮะ ใบสด นะ ไม่เน่านะ ส่วนที่ เป็นโคนเนี่ยเป็นโคนเนี่ยเนี่ยก็แตก หน่อใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยแตกหน่อใหม่ขึ้นมาทุกอันเนี่ยเนี่ย ส่วนเป็นใบนะ ใบยังสดอยู่แต่ว่ายังยังไม่เห็นหัวเดี๋ยวต้องถอนดูนะ เบื้องต้นลองดูที่ใบก่อนนะเพราะว่า เราต้องพิสูจน์ว่า มันเจ๋งจริงหรือเปล่าที่มันใบเขียวหรือมันเนี่ย ถอนเลยฮะ อ้าวนี่ฮะ ถอนออกมาให้ดูให้ดูนี่มีหัวละ นี่ฮะ มีหัวละ พร้อมที่จะแตกหน่อใหม่นะถ้าแตกหน่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยตาที่จะแตกหน่อใหม่อยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ย พอเขาแตกหน่อใหม่ขึ้นไปก็จะ ขึ้นเป็นลำใหม่สวยๆนี่เอาฝังไว้ก่อน นี่อันนี้ก็แตกหน่อใหม่ขึ้นมาแล้ว เป็นไงฮะง่ายไหม ทีนี้เรามาดูที่เราชำกิ่งไว้กับน้ำนะ ผ่านไปสามเดือนครึ่งนะ นั่นเลยก็มีวิธีป้องกันไม่ให้ยุงมาไข่นะก็ ปิดหมดเลยเนี่ยใช้ใส่ อ่านี่ฮะนี่ ห่อไว้เลยนี่ เป็นไงฮะ นี่ โอ้โหรากเพียบพร้อมที่จะเอาไปปลูกได้เลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เป็นไงฮะนี่เห็นไหมหัวเพียบเลย เนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าในเล็กโมนะ นี่ฮะแตกเนี่ยหน่อเพียบเลยฮะแต่ เตรียมแทงหน่อเลยพร้อมที่จะ ลงดินได้นะ นี่ก็เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะ เนี่ย เดี๋ยวไว้ว่างๆนะเล็กถึงจะ มาเอาไปชำกันนะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันนะว่าที่เราชำไว้นะ มัน ได้ผลจริงๆนะไม่ใช่ว่าเราโม้นะ บางคนบอกว่า โม้มากกว่านะแต่นาเล็กก็มาอัปเดตให้ดูนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมอย่าลืมกดติดตามนาเล็กนะครับสวัสดีครับ